กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพอมาพอกับช่องเอ๋ยน้องเฮาคือเก่านั่นตัว เดี๋ยวเฮาบ่ทันได้ลงมาดอก สิมาเกี่ยวข้าว พ่อลุงเพิ่นก็กำลังสิไปตัดข้าวเนาะ เฮาก็เกี่ยวเกี่ยวข้าวได้สองมื้อ แดดแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นอา อาเงินของน้อง เออเองเนาะแล้วมาเกี่ยวข้าวซอย นี่เด้เกี่ยวข้าวสองมื้อมื้อนี้ได้ส่ำนี้เด้ มันแดดได้ เหลือหั้นก็บ่ทันได้ลงมาซ้ำเพิ่นไปไปไปเบิ่งเฮาเกี่ยวข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้ลงมาเกี่ยวข้าวเนาะเอ้ยก็ก็ <laughs> ได้มาแล้ว
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อบ่สุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ของเฮาแหละก็ต้องขอกราบสบายดีเนาะวันนี้สาวกอกับน้องออยก็สิลงมาเกี่ยวข้าวนาของสาวกอเองพี่น้องแต่ว่าน้องออยเพิ่นก็มาเกี่ยวซอยแล้วก็ อ่าเพิ่นก็มาเกี่ยวซอยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิเกี่ยวน้ำแล้วก็ตัดน้ำนะเพราะว่าตัวนี้มัน
แม่น
อันนั้นมันยังมีน้ำก็เลยบ่อยากตัดนะมันก็สิลงพุ่นอีพอเราก็ไปตัดเปลืองนั้นถ้าเดี๋ยวเฮาแล้วนี่แล้วเฮาก็สิไปหาเราพุ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง
น้ำน้ำลาย
น้ำไหล
ใครไปคุณบ้างให้จ้ะไปเบิ่งเพิ่นเขาก็สุกงามดีเนาะ
แม่นมันเกี่ยวไว้ไว้เด้อเกี่ยวไว้ไว้นี่เนาะพี่น้องน้องออยเพิ่นก็ โอ้เกี่ยวไว้เกี่ยวเกี่ยวไว้ขนาดพี่น้องเกี่ยวไว้ขนาดเกี่ยวไว้ขนาด <laughs> นี่เนาะพี่น้อง
ทุกมื้อก็บ่ได้ใส่สำดงเอามา
เบื้องนั้นสิเป็นข่อยอันนั้นลงกับอีพ่อตั้งแต่เช้าพุ่นเนาะพี่น้องมันก็เลยแบบได้ได้เติบนี่ก็สิเป็นอาเพิ่นมาเกี่ยวซอยเด้ น้ำได้เนาะ
เปียกเปียกอยู่นี่
นะ <laughs> น้ำได้พี่น้องเอ้ยเป่งจังได้กับโบโบก ได้ลงมาใส่คือเก่า พุ่นเนาะพี่น้องอีพ่อเราก็ตัดแม่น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 ถ่ายพุ่น อะไร เดี๋ยวอันนั้นเสากอแล้วให้นี่เนาะพี่น้องแล้วก็จังสิไป ขามไปให้นั่นบัดนี้น้องออยเพิ่นก็เกี่ยวขึ้นมาถาเลย จังได้ม่วนบ่
ม่วน เอาเด้อเอฟ
<laughs> ม่วน
ซี น้องออยมาเกี่ยวข้าวซอยเลย
แม่นเนาะแบบมาผู้ใดที่แบบเป็น เอฟ ซี ที่อยู่ไกลๆเฮาหันกัน มาเกี่ยวข้าวซอยนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง กำลังเกี่ยวข้าวซองมื้อมื้อนี้เนาะมื้อวานนี้บ่ได้ถ่ายคลิป
สิต้มไก่ให้กินดอกว่า
บ่แบบสิสิขาไก่เออสิขาสิขาเพิ่นหันให้ไก่กินนะตามอะไรมาพี่น้องเนาะกับน้องออยเพิ่นก็ก็ก็กำลังเกี่ยวนั่นแหละเนาะ ก็เพราะว่ามันกระแดดพี่น้องก็ต้องอัดหน้าอัดตาแน่นะยันหน้าดำหน้าแดได้พี่น้องหักที่จริงก็ลำแดอยู่แล้วแล้วเด้ <laughs> บ่อยากให้มันแดเข้าไปกว่าเก่าเนาะก็ต้องแบบ ใส่เสื้อแขนยาวใส่ซบมืออัดหน้าเลยพี่น้องเพราะว่าก็เกี่ยวแคมทางแน่ขี้ฝุ่นยามรถเขาเจ้ามามันก็อู้คือเบาแล้วนะ
แนวใดคือว่า
ขี้ฝุ่นได้
ก็จะบ่ได้ว่า เกี่ยวเขาก็บ่ไหวดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
เกี่ยวเขา
กะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวกอก็สิลงไปเกี่ยวข้าวซอยน้องอ้อยก่อนบัดนี้จักหน่อยเพิ่นสิขึ้นป่า
เกี่ยวข่อยหัวบ่แม่ สักขนาดจะเครื่องเกือบเลย
เกือบตัวใด
เกือบตัวนี้ ตัวนี้บ่หัว
จะใส่เกือบกันปีงขอยก็ใส่เกือบกันปีงคือกัน เด้
ไม่ต้องเกี่ยวบ่หัวบ่
บ่บ่หัว
บ่ค่อยหัวเบิ่งน้ำอยู่เครื่องเกือบ
โอเคพี่น้องไปเฮาก็สิลงไปเกี่ยวข้าวก่อนบัดนี้จักหน่อยน้องอ้อยเพิ่นสิขึ้นเมื่อป่าได้นี่
แบบนี้
ตอนนี้ก็กำลังสิลงไร่ใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องน้องอ้อย น้องอ้อยเพิ่นก็แบกน้ำไปสองตุกพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไร่นี่ใครอยู่ว่ามีน้ำก็แบบสาวก็รีวิวไปเบิ่งหันหันซะก็ยังบ่ทันได้เดืองขนาดนี้มาบัดนี้ เดืองสู่ขุมบ่ทงแล้วพ่อแม่พี่น้อง
นี่คือกัน
มีบ่
เออ
มีแน่แจมันนี่แหละเบื้องน่ะมันบ่มี
ดี ถ้าเขาตก
จับขึ้นแน่
ไปนั่งหาไปนั่งหามา
โดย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 ดูสิหอบขึ้นดอกพ่อ แต่ หอบหอบหอบ
โอ้ยน้ำขึ้นมาหอนแท้นี่
นี่เนาะ สะอ้อยคันว่าแล้วให้นี่แม่นบ่ได้ขึ้นไหน
โอ้ย ไปให้ได้
นี่ได้คันว่าแล้วให้นี่แม่นบ่จะบ่คันบ่ให้เจ้าขึ้นได้
เจอให้ได้ให้นี่คอยให้ได้ให้นี่ว่าแล้วให้นี่จะไม่ต้องถือ ยืนยังจะมาแต่แม่
ไปหากะสิย่างไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยขอเป็นตะเราลมตรงนี้พอดีแหละ
โดนอีกก็เหมือนตะรุตระ
เนาะ อีพ่อเราก็ ตัดพี่น้อง ตัดน้ำเกี่ยวน้ำเพราะว่า มันก็จังสิได้ไว้
เขาต้องไปเกี่ยวมันแต่เบื่องนะ
เออเกี่ยวเบื้องนั่นแหละ อีพอเรากำลังตัด ตัดน้ำเกี่ยวน้ำ
เออก็เขาก็ลงไปเกี่ยวจะสมาเกี่ยวอยู่นี่
เกี่ยวบ่คอยแบบเกี่ยวให้มันบีดอันนี้เด้ บีดหมองม้าค่ะถ้าใส่อีพอแล้วสตาร์ทแล้วล่ะ
โอ้ มาดิกทันทีสิมาเกี่ยวซอยกันบ่แม่นเอามาผ่าให้มันลม
มามีแต่มันกินข้าวเดี๋ยวมามาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวซอย เฮาในเด้อมื้อนี้เด้อ
ม่วนบ่เกี่ยวข้าว
ม่วนแต่ว่าว่านี่ให้ม่วนค่ะเกี่ยวสองคน
<laughs>
เกี่ยวสองคนก็พอ
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ ข่อยก็ว่าสิมาอยู่หากเจ้าบ่บอกข้อยข้อยก็บ่มา
แต่เด้เนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดกันได้ลงคอ
เกี่ยวข้าวก็บ่บอกกันอีกแล้วค่ะจนข่อยมาจากมื้อเช้าว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวข้อยออกมาข่อยจั่งมา
มาจ้า เขาบอกที่วันนี้มากมือ
<laughs> แต่อยากให้ข้อยมาคุมื้อจะบอกข้อยเด้อบัดนี้เด้อ
บ้านนี้เขาสิบอกจะคู่มือผู้สาวผู้แดง
แต่ดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง
งามอยู่บ่ งามอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง
งามคือเจ้าของว่าซะ <laughs> นี่ได้สิเกี่ยวข้าวบ่เมื่อยเพิ่นว่า
อืม ก็พอดีกำลังสอดคนหนาหนาพี่น้อง อืมก็ยังประมาณนี้อีพอแล้วก็พักผ่อนตอนนี้น้องอ้อย ก็นั่งเศร้าเมื่อย ก็เลยคนมาเกี่ยวซอยพี่น้องเป็นผู้บ่าวเป็นผู้บ่าวน้องอ้อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ผู้บ่าวน้องอ้อยมาเกี่ยวข้าวซอย ผู้บ่าวก็เริ่มบ่ปากบัดนี้ ชื่อจังไรผู้บ่าวนี่ ชื่อเจน สะออยผู้บ่าวสะออยชื่อเจนพี่น้อง เอาน้ำ
หาเว้าหาว่า
เอาน้ำ เมื่อยแห้งบ่
เอามาหน้าน้ำเย็นทำไมแห้งเอามาให้กินแน่ หอยถือโทรศัพท์นะ
ถือโทรศัพท์ก็แตกขนาด
เออ จ้า
กินน้ำก็บ่เอิ้น
มาได้กินน้ำ
เชิญแซ่บ
อันแดงเขาบอกคนอื่นว่าบ่กินน้ำ
บรรยากาศพี่น้องก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าอยู่อยู่ท่ามกลางอันข้าวสุกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อยู่ทำกลางสายแดดมันร้อน
อยู่ท่ามกลางสายแดดแต่ก็อยู่ท่ามกลางอันนั้นข้าวสุก <laughs> ไปเด้อแม่ คันบ่แล้วนี่บ่ต้องขึ้นเด้อ โอเคเนาะทุกคนเฮาก็ ไปเกี่ยวซอยเพิ่นก่อนเฮาก็เลยคนมาเพิ่มอีกคนหนึ่งเนาะพี่น้องเป็นน้องชายเฮาเอง อีพอแล้วก็เซา เซาตัดแต่บ่นี่พอ ตัดติแหละ เกี่ยวเกี่ยวน้องเกี่ยวเกี่ยวไว้ไว้เด้อน้องเด้อ น้องอ้อยนี่ก็ดีใจแล้วมีผู้บ่าวมาเกี่ยวข้าวซอยเนาะ
ดีใจแต่ว่า
ผู้บ่าวก็เนี่ยผู้บ่าวก็เกี่ยวเกี่ยวไกลกันเถอะเนาะ
ย่ำย่ำเมื่อยแนมบางหนาเพิ่นก็เศร้าเมื่อย
<laughs> ว่าไป ตามสีสอดก็ใกล้เติบแล้วพี่น้องมักยาวๆนึงเนาะ
แดดเทิงฟ้าคือว่าฮ้อนแฮงเด้อเด้อ
ตอนนี้ก็กำลังสิแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยังอีกอยู่ประมาณ สองนานี่แหละเพราะว่าเบื้องนั้นอีพ่อเราก็ตัดเนาะ เบื้องนี้เขาก็สิเกี่ยวเกี่ยวรัดเล่าหั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวเบื้องใดที่แบบมันมีน้ำเขาก็สิเกี่ยวเอาโอ้เจ้าเจ้าเจ้าน้องขอยเกี่ยวไว้ขนาดพี่น้อง
เมื่อยเราอยากขึ้นก็ได้ไป
บอกแต่เด้เนาะว่าสาวกอบอกว่าคันบ่ได้เอาให้นี่แม่นสิบ่ให้น้องอ้อยขึ้นนะพ่อแม่พี่น้อง
ว่า เจ้าอย่าก็หันทางด้านบอกว่าถ้าบ่แล้วให้นั้นบ่ต้องขึ้น
แบบว่าไดให้ใหญ่พุ่นบ่ ฮู้ อย่างเพิ่นว่าตาพี่น้อง แล้วแล้วอีกประมาณจัก เก้าคนละจักสี่ห้าหกบาทนี่แหละเนาะพี่น้องจังสิแล้ว ตอนนี้ก็ยังน้อยเดียวพี่น้องเกี้ยวเกี้ยวน้องอ้อยขอสิเป็นกำลังใจให้นี่
เมื่อวาน กำลังชีวิตกำลัง
<laughs> กำลังสิเบิดละ เนาะพี่น้อง เกี่ยวกับบ่เขาเนาะ
คัน เกี่ยวเขานี่คันมันบ่มีน้ำนี่ข้อยนอนเกี่ยวเลย
<laughs> ขี่หมูเอ้ย
อันดีหาเมื่อวานได้เกี่ยวเขาพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เมื่อยพอดี
ม่วนแต่ว่า มันแบบบ่มีแมงมันเนาะ
นี่
ปกติแบบเฮาสิเกี่ยวแล้วแบบแมงมันมันเต้นออกหั้นนะหลายหลายแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่มีบ่ค่อยเห็นเลยแหละเบิ่งเช้านี่ได้ตัวหนึ่งใช่เด้
เออ
จักยังอยู่จักบ่เดี๋ยวยังอยู่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวแมงมันตัวหนึ่ง
อยู่ บ่ทันตายบ่
ยังอยู่ <laughs> เอาเอาน้องอ้อยสู้ๆนี่นี่นี่สู้ๆนี่ สู้ๆสู้ๆโอ้เก่ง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 
เย้ ตอนนี้ฮักกะแดดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็กำลังสิขึ้น
แม่นก็กำลังสิขึ้นพักผ่อนตอนเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อแลงก็ลุยมัดใหม่ป้า
ตอนแรกนี่ก็มาดซ้ำสิมาด เอฟ ซี คนใดอยู่ไกลก็มาเขาซอยเด้อหมูแดงนี่เด้อเนี่ยที่ไหนต้องให้เขาเก่งแบบนี้เนาะเก่งเก่งเก่งสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังได้เนาะฝากอันนั้น
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเอื้อยน้องพวกเราแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
กด แม่น แม่นก็ Subscribe บอกว่าท้องมันได้ลงเลย
<laughs> สั่นบ่
ก็ขอโทษขออภัยได้ๆเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่มีหยังได้ดอกพอพอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย